มาจ้าขายจ้าผลไม้หลากหลายผลไม้เยอะแยะเลย มีส้มมีแตงโมมะนาวแอปเปิ้ลมีฝรั่งมีเยอะแยะเลยลูกมาซื้อกันแล้วลูก หนูแวะมาดูก่อนได้นะจ้าแวะมาดูก่อนได้ สวัสดีจ้า
เจ๊คะส้มลูกละเท่าไหร่อ่ะ
เอาแตงโมด้วยนะพีท
เอ่อเลือกดูก่อนได้จ้ะหนูผลไม้เยอะแยะเลยลูก
เออปัง เรานึกขึ้นได้ สัปดาห์นี้มีการประกวดการแสดงวิทยาศาสตร์ sci-show ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่ เราเอาผลไม้พวกนี้ไปทำการทดลองก็ได้นะ
แล้วเราจะใช้หลักการวิทยาศาสตร์ไหนดีล่ะพีท
ง่ายๆเลยแหละปัง แล้วเราไปชวนเมฟ้าด้วยนะ เจ๊คะ เอาอย่างละหนึ่งลูกนะคะ
อ่ะได้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนปัญจดี จังหวัดชัยภูมิ
พีทค่ะ นางสาวชนิกานต์ บัวบาน
มาปางค่ะ นางสาวณัฐกฤตา แน่นอุดม
ไฟฟ้าค่ะ นางสาวณัฐกฤตา หิรัญวรรณ วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมส่งเข้าประกวด ในกิจกรรมการแสดงวิทยาศาสตร์ Science Show
สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า ค่ะ
คณะสหวิทยาคาร มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ พีทคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรดีคะ
นี่เลยค่ะ ผลไม้เล่นน้ำ
โห น่าสนุกนะคะเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไงอะคะพีท
ง่ายๆเลยค่ะเมฟ้ามาปาง เพียงแค่เราเอาผลไม้ด้านหน้านี้ มีส้ม มะนาว แตงโม แก้วมังกร แอปเปิ้ล ใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมไว้ แต่ก่อนอื่นเลย เราอยากให้มีผู้ร่วมลุ้นไปกับเรา ว่าผลไม้พวกนี้มีชนิดไหนบ้างที่จะจมหรือจะลอย
ได้เลยค่ะพีท เดี๋ยวเราไปพาเพื่อนมาเอง รอสักครู่นะคะ
ได้เลยค่ะ
จริง
อุ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิญค่ะ
จะถามคุณเอิญนะคะว่าถ้าพีทนำผลไม้ลงไปในน้ำทีละอย่าง คุณเอิญคิดว่าชนิดไหนจะจมหรือจะลอย
คิดว่าน่าจะจมทั้งหมดค่ะ เพราะว่าทุกชนิดดูมีน้ำหนักค่ะ
ถ้างั้นเราลองมาทำการทดลองกันเลยค่ะ พีทคะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ รบกวนเมฟ้าจดบันทึกด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขยับขึ้นมาข้างในค่ะ รบกวนคุณเอิญใส่ผลไม้ลงไปในน้ำนะคะ นี่ค่ะ และสุดท้ายแตงโมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีชนิดไหนจมชนิดไหนลอยบ้าง
ชนิดที่ลอยนะคะก็จะมีแตงโม ส้ม แล้วก็แอปเปิลตามที่เห็นเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณคุณเอิญมากนะคะ ที่มาร่วมลุ้นกับเรา การที่ผลไม้ลอยน้ำได้ใช้หลักการการลอยของวัตถุนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วที่ส้มลอยน้ำได้ก็เพราะว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ส่วนมะนาวที่จมน้ำก็เพราะว่ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ เช่นเดียวกับการที่เราโยนแท่งเหล็กหรือโลหะลงไปในน้ำแล้วจึงจมใช่ไหมคะพีท
ใช่แล้วล่ะค่ะมะปราง
แต่เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้มาปางบอกว่าถ้าเกิดเราโยนเหล็กหรือว่าโลหะหนักลงไปในน้ำแล้วจะจมใช่ไหม แต่แล้วทำไมเรือขนสินค้าขนาดใหญ่ถึงลอยน้ำได้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าการที่ทำให้วัตถุที่จมน้ำลอยน้ำได้ เช่น เรือทำได้โดยการตีแผ่เหล็ก ซึ่งจะทำให้เรือมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น เรือจึงลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่มันก็มีอีกความรู้หนึ่งนะคะพีทมะปาง คือของเหลวที่มีความหนาแน่นมาก ก็จะมีแรงลอยตัวมากกว่าของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยทำให้วัตถุสามารถลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ เช่น การแช่ไข่ในน้ำประปาและน้ำเกลือค่ะ ซึ่งไข่นี้จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำประปา แต่เมื่อเรานำเกลือใส่ลงไปทำให้น้ำมีความหนาแน่นมากกว่า ไข่จึงสามารถลอยตัวได้นั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าเปรียบเหมือนในชีวิตประจำวัน ก็จะเหมือนกับการที่เราหัดว่ายน้ำ น้ำในทะเลจะมีแรงพยุงตัวมากกว่าน้ำในแม่น้ำ เพราะว่าน้ำในทะเลเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำในแม่น้ำนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะ คือทั้งหมดเกี่ยวกับผลไม้เล่นน้ำที่พี่ชวนทุกคนมาสนุกร่วมกันสำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ในปีหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ